นกยูงขี้อวด นกยูงตัวหนึ่งมีขนสวยงามกว่านกประเภทอื่น วันๆมันได้แต่บินร่อนไปร่อนมา วันหนึ่ง นกยูงได้มายืนที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆกับต้นไม้ที่เหยี่ยวเกาะอยู่ แล้วมันก็พูดจาเยาะเย้ยให้เหยี่ยวต้องเจ็บใจอีกว่า เจ้านี่ช่างน่าสงสารเหลือเกินที่ไม่มีปีกสวยๆเหมือนอย่างนกตัวอื่นๆ ดูแล้วเจ้าไม่มีอะไรให้น่าดึงดูดสายตาเอาซะเลย เหยี่ยวจึงย้อนกลับไปทันทีว่า แล้วสีสันที่สวยงามของเจ้ามันจะมีประโยชน์อะไรอีก ถ้าปีกของเจ้าหัก พูดจบเหยี่ยวก็จิกนกยูงจนปีกหัก ทำให้นกยูงไม่สามารถบินได้อีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนว่าความสวยงามบางครั้งก็ทำให้เดือดร้อนได้เช่นกัน